นายสายฟ้าอุดอัดอายุ สามสิบห้า ปี ถูกตำรวจนครบาลห้วยขวางจับกุม ขณะกำลังตัดโซ่ล็อกจักรยานที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินศูนย์วัฒนธรรม หลังรับแจ้งจากพนักงานรักษาความปลอดภัย นายสายฟ้ารับสารภาพว่าได้ตระเวนลักจักรยานที่จอดไว้ตามสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินมานานกว่าหนึ่งเดือนแล้ว หลังตกงาน เพราะพักฟื้นจากการผ่าตัด
ก็ตัดเอาไปเฉยครับ
อะไรนะ
ก็ตัดเอาจากที่เขาจอดไว้
อืม จอดไว้ที่ไหนบ้าง
ที่รถใต้ดิน
วิธีวิธีดูพี่ดูยังไงก่อน
คือนั่งรถเมล์มาเห็นรถจอดอยู่ไม่ไม่มีคนผมก็ลงมาดู
ผู้ต้องหาลักจักรยานรายนี้สารภาพอีกว่าเขาตระเวนสำรวจจักรยานที่จอดไว้ตามสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน โดยจะเลือกคันที่ดูดีมีราคา แล้วปฏิบัติการตัดโซ่หรือทำลายเครื่องล็อกจักรยาน ด้วยเครื่องมือเพียงไม่กี่ชิ้น เช่นครีมตัดเหล็กหรือไขควง ก็สามารถทำลายเครื่องกีดขวางได้ โดยใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาที แล้วปั่นจักรยานคันนั้นไปขายต่อให้กับนายสันติแก่นวง พนักงานรักษาความปลอดภัยที่สวนลุมพินีในราคาคันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งเขารับว่าตระเวนทำมาทุกวัน ลักมาแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ คัน แล้วนำเงินที่ได้ไปซื้อยาไอซ์เสพ
คือเขาซื้อประจำก็แบบผมได้ผมก็ขี่ไปหาเขาเขาถูกใจเขาก็ซื้อ
หลังจากสอบสวนนายสายฟ้าชุดสืบสวนตำรวจนครบาลห้วยขวาง นำตัวไปค้นห้องเช่าที่ชุมชนริมทางรถไฟคลองเตย พบยาไอซ์และอุปกรณ์การเสพ รวมทั้งขยายผลจับกุมนายสันติกันวงศ์ พนักงานรักษาความปลอดภัยสวนลุมพินี ที่ถูกกล่าวอ้างว่ารับซื้อจักรยานที่ถูกลักมา เบื้องต้นนายสันติรับว่า เพราะเห็นว่าเป็นจักรยานราคาถูก จึงซื้อไว้ขายต่อให้กับผู้ที่ชื่นชอบการปั่นจักรยาน ตำรวจจึงควบคุมไปสอบสวนขยายผลต่อ
เมื่อวานก็ได้ไปที่สวนลุมก็ได้ไปประชาสัมพันธ์กับรปภแล้วก็ สำนักงานที่เขารับผิดชอบ ของสวนลุมนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ให้จะให้ไปให้ความรู้เขาแต่ละที่ว่ากรณีที่ลูกน้อง หรือผู้ร่วมงานเนี่ยให้ความรู้ว่าหนึ่งหากใครเอาทรัพย์สินอย่างเงี้ยมาขายเนี่ย
ค่ะ
ให้ช่วยตรวจสอบด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมมันไม่ใช่โรงรับจำนำจะต้องมีบัตรประชาชนมาขายมาจำหน่ายอย่างเงี้ยมันซื้อง่ายขายง่าย
ตำรวจยอมรับว่าหนักใจกับการจับกุมผู้ต้องหาลักจักรยาน เพราะจักรยานไม่มีทะเบียนจึงยากต่อการติดตาม และปัญหานี้กำลังลุกลามในหลายพื้นที่ ซึ่งปัจจุบันคนส่วนใหญ่หันมานิยมปั่นจักรยานกันมากขึ้น เนื่องจากปัญหาจราจรติดขัด
แต่มันเดือดร้อนนะบางคนคิดว่าจักรยานคันละพันสองพันไม่ใช่บางคันคันเป็นหมื่น
ค่ะ
แต่ที่นี้รถไฟฟ้าหรือกรุงเทพมหานครหรือเขตนะต้องจัดที่จอดรถ
ค่ะ
ที่ล็อกรถ แล้วก็ต้องติดกล้องใช่ไหม
ค่ะ
ต่างๆคนที่จะเข้าไปเอารถจอดได้ก็ต้องมีบัตรยกตัวอย่างอะ
ค่ะ
ใช่ไหมมีการรูดบัตรจะเสียค่าใช้จ่าย วันละสิบบาทยี่สิบบาทก็ยังดีเพื่อเป็นการดูแลตรงนี้
ค่ะ ผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางเรียกร้องให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหันมาให้ความสำคัญกับการใช้จักรยานเป็นพาหนะทางเลือกเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทั้งในด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินด้วยการจัดพื้นที่จอดจักรยานและมีระบบรักษาความปลอดภัยรวมทั้งจัดการจราจรให้มีเลนสำหรับจักรยานในทุกพื้นที่อย่างจริงจังวิรพร วังสะอาด Voice TV รายงาน